สบายดีพี่น้องสบายดีสู้คุณทุกคนด้วยครับผม มาพี่น้องมาเบิ่งว่าค่อยได้กินอย่างอย่างกินมื้อนี้ นี่พี่น้อง ค่อยได้ตำหอยหอมพี่น้องตำหอยหอมใส่ ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนพี่น้องอืมใส่มะถั่วโอ้ยพี่น้อง หอยหอมหรือว่าหอยป่าพี่น้อง บางคนอาจจะว่าหอยทงหอยทากก็ว่าไปเนาะ มาพี่น้องเพราะอะไรอย่าห้างแซ่บๆกันเด้อครับตำหอยหอมตำซั่วหอยหอมพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้ โอ้มื้อนี้ถ่ายดึกเลยนะ เอาพี่น้องว่าแล้วก็จวดเนาะ เข้าท่าพี่น้องเอ้ยแซ่บ จิ้มพี่น้อง หอม จิ้มไปเลยนะพี่น้อง ออกมันขี้มันเยอะเลย จิ้มเจียว จิ้มเจียวก็แซ่บหรือว่า กินกับเส้นก็แซ่บ กินเส้นก็พี่น้องกินหอย ตำแซ่บแบบ มีกุ้งนำ ต้องแต่จริง แตงกรอบกรอบ ฟังเสียงย่ำแตงพี่น้อง
ไปสิ
อืมอืม อืม
จะใช้ผลดีๆ มือข้างนั้นไว้หยัง จับซ้อนจับซ้ำกินบ่เป็น
อืม จิ้มง่าย อืม อืม มันจะมีไงมั้ยอยู่ อันนี้เป็นหอยป่าหอยทากพี่น้อง แต่มันรสชาติมันแซ่บไหม มันกินได้ทุกอย่างเลย
ได้ไปว่าหอยทากหอยหอม
หอยหอมมาเลย
ได้ เอิ้นหอยหอมทากเอาวะ
อืม
หอยทากก็ได้อยู่หน้าบ้านนะ
อืม คนตำนี่ก็สุดยอดแล้วแซ่บ อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าห้ามว่า ครับพี่น้องเอ้ยมาท่อนสุดท้ายแล้วนี่ เอาพี่น้อง ขออีกคำนึงเด้อ อืม ขอจิ้มด้วยหนึ่งพี่น้อง จิ้มให้พี่น้องมึง จะได้เป็นนางจิ้มแล้วมันนี่พี่น้อง ปิด คลิปนี้เป็นนางจิ้มพี่น้องอืม นี่ขอจิ้มเจ้าให้พี่น้องมึงเด้อนี่เด้อ พี่น้อง ครับเอาพี่น้องโบมีอะไรครับเนี่ยพี่น้อง ทำยังไงคือเก่า สวัสดีครับ ให้นี่กินด้วย อ่ะ ลูกชายขอกินด้วยนึงพี่น้องขอต่อยอดอีกหน่วยนึง มา ลูกชายคนรอเพื่อนขอหน่วยนึงเพื่อนว่าขอทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเลยเพื่อนว่า <laughs> เนาะ ตัวมันจะมึง โอ้ เอาเงินไปเห็นด้วยไหม เมื่อพอจะเป็น เราไปกินหมกขี้แล้ว พอลูกใส่จะขำเด้อพี่น้องเด้อ เอา อืม เอาพี่น้องทำนี่แหละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับผม